มาตกปลาแต่ดันตกได้อาวุธโบราณยุคโรมัน เช้าตรู่วันหนึ่งในเดือนเมษายนปี 2025 ออสมาน เอริม หนุ่มชาวตุรกีได้ออกไปตกปลาที่ทะเลสาบอิสนิกพร้อมกับเพื่อนๆ แต่ครั้งนี้สิ่งที่ตกได้ไม่ใช่ปลา แต่เป็นปลายสามง่ามโบราณชิ้นหนึ่งติดมากับอวนของเขา ด้วยความรู้สึกว่าสิ่งนี้มีความสำคัญ เขาจึงติดต่อผู้เชี่ยวชาญจากพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นทันที ผู้เชี่ยวชาญเบื้องต้นประเมินว่า โบราณวัตถุดังกล่าวน่าจะมีอายุย้อนกลับไปถึงยุคโรมัน และตามประวัติศาสตร์ทะเลสาบอิสนิกเคยเป็นศูนย์กลางสำคัญของจักรวรรดิโรมันและสถานที่ประชุมสภานีเซีย บางคนคาดว่าอาจเป็นเครื่องบูชาหรือใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาในอดีต การค้นพบครั้งนี้บ่งชี้ถึงประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำของทะเลสาบแห่งนี้ แม้ยังไม่มีการวิเคราะห์อย่างละเอียดเพื่อยืนยันอายุและที่มา แต่การค้นพบครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากนักโบราณคดี